สวัสดีครับอยู่กับผมเจนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกมโบกุเหมือนเดิม ชื่อนี้ผมเรียกโบกุแค่หนึ่งรอบพอไม่เรียกไม่เรียกสอง มาเข้ามาแล้ว แต่ก่อนไปตื่นเช้าก็ต้องขี้สิ เออฉี่แล้วกันไม่ขี้ อืม วันนี้ผมจะมาทำภารกิจนะครับในนี้มีอะไรไหม เออชูสองนิ้ว ผมก็ได้อ่า ติดแอร์ติดอะไรเรียบร้อยแล้ว มาเราจะมาทำภารกิจกันต่อ ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดผมมีกีพี่โบกุโบกุอ่ะนี่เราต้องมีภารกิจอยู่แล้ว เพราะว่าภารกิจเนี่ยเราจะได้ลูกกวาด อ๋ออะไรเนี่ย จะได้ลูกกวาด มาอย่างแรกปีนเชือกโอ้ไม่ต้องห่วงผมผมเคยทำมานานแล้ว นี่ปีนเชือก อาบน้ำไม่เป็นไรเอออันนี้อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเปิดไฟ ตอนนั้นผมมาเปิดไฟเนี่ย ซึ่งมันจะต้องใช้มือหรือใช้อะไรเนี่ย มาเรานั่นกันเลยดีกว่า โอ้ ปิดประตูต่อหน้าเราอีก อาบน้ำใช่ไหมได้ อืมอืมอืม อาบเสร็จแล้วมา แล้วก็นั่งลงและพักผ่อนเหรออ๋ออันนี้ท่านี้ก็ทำได้ ด้านหน้าด้านหลัง โอเคเราดู ต้องอย่าไปดูข่าวเล่นดีกว่า ดูข่าวดีกว่า สวัสดีครับ ขอขอเนี่ยไปตรวจไฟบ้านหน่อย อ่า ได้หนึ่งเอง ขี้งกจัด ไปที่ปัสสาวะทำไมอ่ะอย่าบอกต้องทำอะไรแปลกๆไปที่ปัสสาวะแน่ๆเลย อ๋ออย่าบอกว่าต้องฉี่อ่ะ อ๋อฉี่ ไม่ใช่อุจจาระใช่ไหม ควบคุมสวิตช์ของหลอดไฟโอ้อันนี้ทำมาแล้วต้องใช้ อ่าเมื่อกี้เจไม่ได้ไปลบใช่ไหม เมื่อกี้เจไม่ไม่ได้ไปลบ ไหน อ้าวลบไปจริงๆด้วย เอาอันนี้มาคือมันต้องใช้สายสายไฟพวกเนี้ยอะ อันนี้นี่แล้วก็กด นี่แบบนี้นะ คือตอนถ้าเกิดเราไม่เอาสายถ้าเกิดเราไม่กดสายไฟมันจะมันจะหายแต่ถ้าเกิดเรากดสายไฟก็จะออกมาประมาณเนี้ย เราเปิดไปแล้วกันปิดดีกว่า ใช้มือเปล่าๆ นั่งบนเก้าอี้ เก้าอี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ด้วยนะ เก้าอี้รู้สึกจะมีอยู่ ใช่ไหม หรือว่าไม่มี อันนี้เป็นที่นอนไม่ใช่เก้าอี้ ที่ผ่านมาไม่มีเก้าอี้ให้นั่งเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ต้องซื้อเก้าอี้ มามามาในเมื่อเราเราไม่ได้อะไรแล้ว เราซื้อเก้าอี้มานั่งเล่นดีกว่า เฮ้ย เก้าอี้เขาให้ฟรี โอ้ ฟรีแบบของแท้เลย หรือว่าเราเป็นคนซื้อมันมา อืม เป็นไปได้ อ่ะ ไม่มีนั่งขี้ใช่ไหม เล่น เล่น เล่นดีกว่า เหลืออีกสี่ภารกิจ เปิดเข็มทิศเพื่อดู อ๋อ เข็มทิศงั้นหรือ หามายะ ของใหญ่ๆคือลือหามายะเหรอ ผมเป็นคนชอบสีฟ้า ผมชอบต้องใช้สีฟ้าใช่ไหม ใช่ ผมคนชอบสีฟ้า ไหนอะ บอกว่าตรงนั้นอะ แล้วดู อ๋อ นั่นไง ผมต้องเอียงครับ ผมต้องเอียง ดูนะ ต้องเอียง อ่ะ อันนี้ สีแดง ทิศเหนืออยู่ทางหน้าต่างของห้องนอนผม ผมอยู่ในห้องนอนนะ อันนี้เป็น โอเค ผมเข้าใจ ผมเข้าใจหลักเกณฑ์แล้ว เอามาใส่ในนี้ดีกว่า เล่นของเล่น Pop Up Punch Monster เออ มีพอดีเลย อืม สิบแรงๆ jump scare ไม่จำ จำดิ จำ จำ มันจำหมดอยู่แล้วเนี่ย จำ นั่นแหละ เลย โอเค มา โอ้ อันนี้ได้ห้าเลยเหรอ โอ้โห ไปรวมมาจากไหนเนี่ย ปีนเข้าช่องระบายอากาศ โอ้โห คนบ้าอะไรเขาจะปีนช่องระบายอากาศ โอเค เดี๋ยวไปหาที่ปีนช่องระบายอากาศก่อน นี่ เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้อะไร อุโมงค์เหรอ อย่าบอกว่าต้องต้องหาที่ ถ้าใช่ขึ้นมานี่ผมต้องต้องหาที่แบบดีๆแล้ว งั้นก็สระน้ำอย่าบอกนะว่าผมต้องทำอุโมงค์อะ อุโมงค์ใช่ไหมนั่นน่ะ เดี๋ยวผมลองทำดู โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ จะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ผมจะตัดไปถึงความเร็วครับ
จริงด้วยมันคืออุโมงค์
<laughs> น่าตลกดี อาบน้ำและสาดน้ำ โอ้ อันนี้ก็ทำมาแล้วเหมือนกัน เฮ้ย แต่เราอยากลองทำท่อระบาย ท่อระบายน้ำดูอะ เออ ดูน่าสนใจดี สาดน้ำใช่ไหม คือแล้วก็ สุดท้าย เสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลเลยแล้ว ตอนนี้เราจะต้องทำช่อง ช่องระบาย โอ้โห อันนี้ผมชอบ เหมือนท่อระบายฮักกี้อ่ะ ลองจะลองทำดูนะครับ เอ้ย เดี๋ยวต้อง ต้องมีดินด้วยใช่ไหม ดินอุด อืม อืม เอาออกไม่ได้อีก ผมว่าไม่ต้องทำดีกว่า จะลองทำดูนะครับ เราต้องสร้างผนังด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวลองหาที่สร้างผนังดู พื้นผนังก็ต้องเป็นสี ฟ้าดิ โอ้ผมชอบสีฟ้า มุดท่อฮักกี้อ่ะ ไปแล้ว มุดท่อแล้ว แล้วแบบไม่รู้ด้วยนะ แต่หมอกไปทำทางอ่ะ งั้นก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบที่นี้นะครับ จากวันนี้ บ๊ายบาย เย้